ครับ โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องพัสกร FKS นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หยอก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 คนดูเล่นนะครับ รักหลอกจริงหยอกเล่นนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนทำบัคในโซนฟรีสไตล์เนาะ ซึ่งต้องมีคนถามอยู่แล้วเอาลูกซองมาทำอะไร มาฝึกตั้ง ice wall ไม่ให้จำกัดครับ วันนี้นะครับ เป็นบัคที่แบบตั้ง ice wall ไม่จำกัดนะครับ แต่เราต้องรอแบบคนตรงนั้นอะ สนามมวยหมดก่อนนะครับ คนบน map ตรงเนี้ย ตรงที่พูดคุยอะ รอหมดก่อนเดี๋ยวผมก็จะคามุยไปละกันนะครับ คามุยก็ ผมคิดว่าคน ไม่เข้ามาแล้วแหละโอเคนะครับขั้นแรกนะครับไม่ต้องขึ้นมาผมนะ คือแบบ มาอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าร่วมกับกดออกตรงนี้ครับพร้อมกันนะ เดี๋ยวผมวงให้ครับ เอ้ากดไม่ได้ กดไม่ติด กดให้ติดนะครับ กดติดมันจะเป็นว่าไงอะ กดให้ติดครับ กดให้ติด มันจะขึ้นว่ายืนยันให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแบบ ข้ามไปตอนนี้แบบ กดติดกันเลย โอเคนะครับ แค่นี้ครับ กดติดกดยืนยันเนาะ นี่ปืนไม่หายโอเคนะครับ กดตรงนี้เข้ามาที่เอวครับ ตรงไปที่ครับ กดพร้อมกันครับ กดให้ติดเลย เอ้า เดี๋ยวผมขอทำแบบให้ติดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมานะ โอเคครับวิ่งไป เฮ้ยทำไมไม่ได้ โอเคนะครับ ตอนนี้บัคติดแล้วนะครับ เห็นไหม ครับ ตั้งวอลได้25ลูกเลยนะครับ ผมพูดผิดนะครับ ผมคือแบบ ตั้ง ice wall ไม่ได้ครับ ผมทำไม่เป็น มือไม่ไวพอ ตั้ง ice wall ไม่ได้ครับ มือไม่ไวพอครับ นี่ แต่นะครับ ผมว่าได้ยังมีเวลาจำกัดเนาะ คือแบบว่าตั้ง ice wall ยังไงอะท่านผู้ชม แค่นี้เลยครับบั๊กก็แบบ แค่นี้เองไม่ได้ยาก กดนั่งก่อนหรือเปล่า โหสเต็ปอย่างอื่นเลยโดนด่าปะเนี่ย โอเคนะครับหมดเวลาครับ กดลองอีกครั้งเด้อ โอเคนะครับ ผลปรากฏว่าคือแบบ เฮ้ยลูกซองหาย ลูกซองหายครับ ลูกซองหายไม่เป็นไร คือเวลาใกล้หมดเวลานะครับ ให้จับหมัดดีกว่าเดี๋ยวลูกซองหายครับ เฮ้ยไอวอลมาจำกัดนะครับ มาจำกัดจริงๆ รอหมดดิ เดี๋ยวผมตั้งให้หมดเลย กดลองอีกครั้ง นี่ จับหมัดได้ครับ เดี๋ยวลูกซองหายเนาะ เอา ตั้งได้ด้วย นี่ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่แบบมาใหม่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าแบบไม่ติดตามเนี่ย เวลาผมมาสอนบั๊กก็แบบไม่ได้ดูกันอีกครับ แล้วก็บอกว่า GM แก้แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม ผมก็จะแบบอัปเดตแรงค์สักนิดหนึ่งเนาะ ผมไม่ค่อยชอบการชุบชีวิตในแรงค์ว่ะท่านผู้ชม คือแบบ มันไม่ได้ปะ ชุบชีวิตกันในแรงค์อะ กว่าจะยิงได้หนึ่งคนอะ เกมน่าแบบน่าจะเปลี่ยนนะ ที่แบบโดดดราม่าอะไรประมาณเนี้ย เพราะมันไม่ได้แล้วหนึ่งครับ นี่ครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ ใครไม่กดทำอะไรอะใครไม่กดทำอะไร พลาดแบบพลาดการ stream ของผมอะ คือแบบผม stream ทุกวันครับ พรุ่งนี้สร้างห้องด้วยครับชม พรุ่งนี้สร้างห้องด้วย สร้างห้องทุกวันเสาร์อะครับ โอเคเนาะ สร้างห้องแจกเพชรทุกวันเสาร์เด้อ อย่าลืมมากดติดตามครับ แจกเฉพาะคนติดตามเด้อ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอไปจริงๆนะครับ สวัสดีครับ